พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ ซี บี สามห้าศูนย์ Sport Classic ไฟหน้าทรงกลมที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งในเมืองไทยณขณะนี้ครับ การเปิดตัวของ ซี บี สามห้าศูนย์ ที่อินเดียนั้นเป็นการท้าชนกับ Royal Enfield รุ่นคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ ซีซี ที่มีชื่อเสียงมายาวนานหลายปี ขณะที่ ซี บี สามห้าศูนย์ ได้มีการอ้างอิงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของตระกูล ซี บี มากกว่า หกสิบ ปี โดยมันเป็นโมเดลแรกในแบบสปอร์ตคลาสสิกที่มีขายในอินเดีย ดังนั้นนะครับนี่คือก้าวย่างครั้งสำคัญของ Honda ในการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกออกสู่ตลาดอย่างจริงจัง จากคลิปวิดีโอที่ผมได้มีการนำเสนอออกมาในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว ก็ปรากฏว่ามีผู้ชมทะลุเกินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น วิว มีคอมเมนต์มากกว่า ห้าร้อย ความคิดเห็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าอยากได้ ย้ำนะครับว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากได้เจ้า ซี บี สามห้าศูนย์ อยากให้ Honda นำมาผลิตที่เมืองไทย หรือเป็นการนำเข้าก็ได้ ต้องบอกเลยครับว่า ซี บี สามห้าศูนย์ นั้นมีกระแสความต้องการที่เหนือความคาดหมายอย่างมากมายทีเดียว ผมได้บอกไปแล้วครับว่าปัญหาสำคัญก็คือเจ้า ซี บี สามห้าศูนย์ คันนี้มันถูกออกแบบพัฒนาขึ้นเพื่อตลาดอินเดียโดยเฉพาะ โอกาสที่จะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้นดูเหมือนจะเป็นไปได้น้อยมากครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลย ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหาร Honda ในเมืองไทยครับว่าจะเอาอย่างไรกับโมเดลนี้ และถ้าหากจะมีการผลิตขึ้นในเมืองไทยของเรา ผมเองก็คิดว่ามันจะไม่ใช่ ซี บี สามห้าศูนย์ ครับ ขณะนี้ทีมงาน Honda อาร์ แอนด์ ดี ได้เข้ามาอ่านข้อมูลต่างๆนะครับในคลิปวิดีโอ ซี บี สามห้าศูนย์ กันแล้ว ผมเชื่อว่าทุกข้อมูลทุกความคิดเห็นนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ที่ผ่านมานั้นเมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตมอเตอร์ไซค์รุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี สามร้อย อาร์ Neo Sport Cafe ส่งไปยังตลาดโลก ซึ่งถ้าหากว่าจะมีการพัฒนามอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลม แบบเดียวกับ ซี บี สามห้าศูนย์ ขึ้นในเมืองไทย คุณผู้ชมคิดว่าต้องการเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ดี ระหว่าง สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย หรือลงไปอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งผมเชื่อว่าราคาค่าตัวของมันนั้นจะอยู่ระหว่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์และออปชั่นต่างๆที่จะใส่เข้ามาให้ ในช่วง หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว ผมเคยมีโอกาสนำเสนอแนวความคิดในการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์ขนาดเล็ก หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย ซีซี กับทางค่ายของ Yamaha ซึ่งในเวลานั้นผมได้บอกกับทางทีมงานผู้บริหารของ Yamaha ว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากเห็นการนำ เอส อาร์ สี่ร้อย มาผลิตที่เมืองไทย เพื่อทำราคาให้ถูกลงเหลือเพียงแค่คันละไม่ถึง สองแสน บาท แต่ก็ปรากฏว่านะครับคำเรียกร้องตรงนี้ไม่ผ่านครับ เพราะว่าทางญี่ปุ่นไม่ยินยอม สืบเนื่องจากว่าหลายฝ่ายคิดว่ายอดขายคงไม่มากนัก ไม่คุ้มกับการลงทุน ถัดมาผมก็ได้เสนอแนวความคิดเรื่องของ เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ ที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กลงมา แต่ขอรูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกันกับ เอส อาร์ สี่ร้อย ก็ปรากฏว่านะครับมีกระแสตอบรับที่ดี แต่ก็ไม่สำเร็จครับ สุดท้ายมาลงอยู่ที่ เอส อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขอดีไซน์ที่เหมือนกันกับ เอส อาร์ สี่ร้อย แต่เครื่องยนต์ขนาดเล็กราคาย่อมเยา ทาง Yamaha เองก็มองว่าแนวทางของ Sport Classic นั้นอาจจะมีความต้องการที่ไม่มากนัก ก็เลยพัฒนามาเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage อีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้เครื่องยนต์ทันสมัยของ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ทาง Honda เองก็เช่นกันครับ มองว่า Sport Classic นั้นคงขายได้ไม่นาน จึงมีการพัฒนาออกมาเป็น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี สามร้อย อาร์ Neo Sport Classic นะครับที่เป็นการผสมผสานกันระหว่างความโมเดิร์นและความคลาสสิกนั่นเอง มาถึงตรงนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันออกความคิดเห็นครับว่า ถ้า Honda เมืองไทยของเราจะพัฒนาสปอร์ตคลาสสิกขึ้น ทุกคนอยากได้เครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่กันแน่ ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย ซีซี ในแบบสูบเดียว ย้ำนะครับว่าในแบบสูบเดียวไม่ใช่สองสูบแต่อย่างใด ส่วนคุณผู้ชมที่อยากได้ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อออกมาท้าชนกับ Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ นั้นผมคิดว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับที่น่าสนใจ ขณะนี้นะครับยอดขายของ Interceptor หกห้าศูนย์ ในยุโรปเพิ่มเติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเมืองไทยของเราเองก็เช่นกัน ยอดขายของมันนั้นทำได้ดีครับ แซงหน้ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หลายต่อหลายรุ่นขึ้นมา ติดอันดับ หนึ่งในสาม แล้วในขณะนี้ ยิ่งขายดีเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมีโอกาสในการที่ Honda จะพัฒนารถสปอร์ตคลาสสิกออกมาแข่งขันด้วย บอกเลยครับว่าถ้าโชคดีเราอาจจะได้เห็นเมืองไทยของเราเป็นฐานผลิตมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิก สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ออกมาท้าชนกับ Royal Enfield ในตลาดโลก ปัญหาสำคัญของคลาสนี้ก็คือว่า ราคาของ Enfield ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนั้นค่อนข้างต่ำมากครับ เกรงว่า Honda ออกมาแล้วจะสู้ราคาไม่ไหว คาดว่าถ้าออกมาจริงๆแล้ว ราคาค่าตัวของมันนั้นจะแพงกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป อาจจะเฉียดไปที่ สามแสน บาทเลยก็ได้ ต่ำสุดเลยนะครับ ผมคิดว่า สองแสนห้าหมื่น บาทนั้นพอทำได้ครับ กับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ไม่มีหม้อน้ำ ระบายความร้อนด้วยอากาศ หรือว่ามี oil cooler ช่วย เรื่องราวการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกของ Honda ในเมืองไทย จะออกมารูปแบบไหน เครื่องยนต์สูบเดียว สอง สูบในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ